กุญแจสำคัญในการสร้างสรรค์ชีวิตที่คุณปรารถนา อยู่ในตัวตนคุณเอง ซึ่งก็คือ พลังแห่งความคิดและความเชื่อ ทุกความคิดที่คุณคิดคือการขีดเขียนเส้นทางแห่งความเป็นจริงของคุณ ทุกความคิดเปรียบเสมือนการส่งคลื่นพลังงาน หรือแรงสั่นสะเทือนออกไปสู่จักรวาล และจักรวาล ซึ่งทำหน้าที่เป็นดั่งกระจก จะสะท้อนพลังงานในรูปแบบเดียวกันนั้น กลับคืนมาสู่ประสบการณ์ชีวิตของคุณ โดยไม่ตัดสินว่าคลื่นพลังงานนั้นเป็นบวกหรือลบ แต่จะตอบสนองต่อสิ่งที่คุณส่งออกไปเท่านั้น หากภายในของคุณเต็มไปด้วยความเชื่อที่ฝังลึกว่า ฉันไม่ดีพอ โอกาสดีๆ ไม่เคยเป็นของฉัน หรือความรักมีแต่ความเจ็บปวด ชีวิตก็จะทำหน้าที่ดึงดูดสถานการณ์และผู้คนเข้ามาเพื่อตอกย้ำและพิสูจน์ให้ความเชื่อเหล่านั้นกลายเป็นความจริงที่จับต้องได้ของคุณ นี่คือการทำงานของกฎแห่งแรงดึงดูดที่ทำงานผ่านความคิดและความเชื่อของคุณอยู่ทุกขณะ สิ่งที่ทรงพลังยิ่งกว่าความคิดที่ผ่านมาแล้วผ่านไป คือ ความเชื่อที่ฝังรากลึกอยู่ในระดับจิตใต้สำนึกของคุณ เมื่อคุณไม่ได้แค่คิด แต่คุณเชื่ออย่างหมดหัวใจว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นจริง พลังงานทั้งหมดในตัวคุณจะสั่นสะเทือนสอดคล้องกับความเชื่อนั้น และนั่นคือสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดที่จักรวาลรับรู้ และพร้อมจะส่งมอบสิ่งนั้นให้คุณ นี่คือสาเหตุของพฤติกรรมทำลายตัวเอง self sabotage ที่หลายคนเผชิญโดยไม่รู้ตัว ความเชื่อลึกๆว่าตนเองไม่คู่ควรกับความสำเร็จ จะกลายเป็นโปรแกรมอัตโนมัติที่คอยบงการให้พวกเขาปฏิเสธ หรือทำลายโอกาสดีๆ ที่เข้ามาในชีวิต ด้วยเหตุนี้การท่องบนคำพูดเชิงบวก affirmations จึงอาจไร้ผลโดยสิ้นเชิง หากความรู้สึกภายในของคุณยังเต็มไปด้วยความสงสัยและความขัดแย้ง เพราะจักรวาลไม่ได้ตอบสนองต่อคำพูด แต่ตอบสนองต่อภาษาของความรู้สึกที่แท้จริง หากคำพูดและความรู้สึกของคุณไม่สอดคล้องกัน จักรวาลจะยึดถือความรู้สึกเป็นหลักเสมอ หากต้องการข้อพิสูจน์ในหลักการนี้ ลองสำรวจชีวิตปัจจุบันของคุณอย่างซื่อสัตย์ทั้งในด้านการงาน การเงิน ความสัมพันธ์ และสุขภาพ ทั้งหมดนี้คือภาพสะท้อนที่แม่นยำของความคิดและความเชื่อที่คุณได้ยึดถือและส่งออกไปในอดีต แต่ข่าวดีก็คือ คุณมีอำนาจเต็มที่ในการเปลี่ยนแปลงมัน โดยการกลับไปแก้ไขที่ต้นกำเนิด นั่นคือความคิดและความเชื่อของคุณในวินาทีนี้ จงเริ่มต้นสร้างชีวิตใหม่ แล้วจักรวาลจะเริ่มจัดเรียงสรรพสิ่ง เพื่อตอบสนองคุณอย่างน่าอัศจรรย์